สวัสดีกัลยาณมิตรทั้งหลาย ก่อนที่ทุกท่านจะรับชมคลิป ฝากกดติดตาม กดไลค์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ชาวราศีมีนทุกท่าน ชาวราศีมีนถือได้ว่าเป็นราศีที่สิบสองของปีโหราศาสตร์ และสัญลักษณ์ทางโหราศาสตร์ที่เป็นที่รู้จักกันดีของชาวราศีมีนก็คือปลา ชาวราศีมีนเป็นราศีที่มีเนื้อแท้ในการสื่อสารกับอารมณ์ ด้วยความที่ดาวเกตเป็นดาวประจำราศี ชาวราศีมีนจึงเป็นผู้ที่ยึดถืออุดมการณ์ที่ชาญฉลาด ชาวราศีมีนนั้นมีพื้นฐานที่แข็งแกร่งทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจ แต่อาจต้องใช้ความอดทนในการทดสอบตนเอง ในยามที่พวกเขาพยายามจะช่วยแก้ไขความขัดแย้งทางด้านอารมณ์ของคนอื่น ชาวราศีมีนที่มีความเป็นมิตรมาก ดังนั้นพวกเขาจึงมักพบว่าตัวเองมักอยู่ร่วมกับผู้คนที่มีความแตกต่างหลากหลายกันมาก ดังนั้นชาวราศีมีนมักเป็นผู้ที่เสียสละ พวกเขามักพอใจที่จะช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังสิ่งใดตอบแทนนะครับ สวัสดีครับกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปนี้ก็มีพลังงานดีๆมาฝากกันอีกแล้วนะครับ เป็นคิวของชาวราศีมีนนะ ก่อนจะเข้าไปรับฟังคลิป อาจารย์ก็ต้องขอเกริ่นไว้เหมือนเช่นทุกคลิปที่ผ่านมาว่า การทำนายทายทักแบบนี้ เป็นการทำนายเอาพลังงานบวกเอาพลังงานดีๆมาให้ตัวท่านนะ ดังนั้นแล้วฟังแล้วขอให้เก็บแต่สิ่งที่ดีไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันนะครับ ไม่ต้องซีเรียสนะ ดวงดีไม่ดีมันมีผลแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะ ทุกอย่างขึ้นอยู่กับการดำรงชีวิตการวางแผนของเราเป็นหลักนะครับ เอาละครับ ชาวราศีมีน ถือได้ว่าเป็นราศีหนึ่งที่ดวงดีที่สุดในช่วงนี้นะ เนื่องด้วยว่าอิทธิพลของดวงดาวหลายดวงนะครับ ที่หนุนนำให้โชคชะตาท่านนั้นนะครับ เรียกได้ว่าฟ้าเปิดแล้ว นับตั้งแต่วันจันทร์ที่ สิบแปด ตุลาคมนี้เป็นต้นไปนะ เทวดาเบิกทาง สิ่งศักดิ์สิทธิ์เบิกทางนะครับ ท่านนั้นมีโอกาสที่จะประสบพบเจอกับความโชคดีความเจริญก้าวหน้านะ มีคนคอยให้การสนับสนุนนะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่เมตตา และที่สำคัญมีโอกาสที่จะเป็นเศรษฐีในชั่วข้ามคืนด้วยนะครับ หากมีโอกาสนะครับ ซื้อหวยไว้สักใบสองใบไม่เสียหายนะครับ ชาวราศีมีน และนี่ก็คือพลังงานดีๆของท่านนะครับ ฟังแล้วรู้สึกดี ฟังแล้วยิ้มได้ ช่วยกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ออกไปด้วยนะครับ ชาวราศีมีน เพื่อให้ชาวราศีเดียวกับท่านนะครับ ได้มีโอกาสรับฟังจากการแชร์ของท่านนี่แหละ เขาฟังแล้วเขายิ้มได้ มันก็จะได้เกิดเป็นบุญกุศลต่อๆกันนะครับ สุดท้ายจริงๆก่อนจากสั้นๆนะครับ อาจารย์ขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่านนะครับ จงมีสุขภาพที่แข็งแรง คิดสิ่งใดขอให้สมใจปรารถนานะครับ ขอให้ท่านโชคดีนะครับ สวัสดีครับ